อยากกินน้ำพริกแต่เลือกไม่ถูกเลยเหมามาหมดเลยค่ะ
น่ากินมากเลย
เนี่ยเพิ่งไปหาซื้อมาจากเซเว่นนะคะทุกคนใครบอกว่าอร่อยปื้มหยิบมาหมดเลยค่ะถามคนแถวนั้นเอาเราซื้อน้ำพริกกากหมูมาค่ะเห็ดกรอบคั่วพริกน้ำพริกแมงดาค่ะแล้วก็น้ำพริกลงเรือค่ะเซเว่นเข้าได้นะคะอันแรกน้ำพริกกากหมูแม่แอลค่ะ
อันนี้เห็ดกรอบ นรก
อร่อยอ่ะอร่อยดีแต่แอบชอบน้ำพริกที่ตัวเองชอบกินประจำมากกว่าแต่อร่อยนะคะไม่ใช่ไม่อร่อยอร่อยรสชาติมันแบบคนกรุงเทพเกินอะเนาะอันที่สองน้ำพริกตาแดงค่ะของคุณชายค่ะทุกคนอือหือกินแบบหอมมากอ่ะ
ก็ได้จับยังมึงรีบเลยยัง
เอาเลยค่ะ อืมอร่อยอ่ะ
นรกแสดง
นรกตาแดงคุณน้ำพริกนรกตาแดงคุณชายค่ะ คลุกข้าวกินกับไข่ต้มไข่เจียวน่าจะดีค่ะทุกคนต่อไปน้ำพริกแมงดาค่ะ รุ่งเจริญ
ออมไม่ได้กินเลยนะคะ
อ๋อพี่อ้อมไม่กินแมงดาเหรอ เหม็นยังไง อืมอร่อยอืมใช่ยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมค่ะอร่อยอยู่นะแปดบาทเองเหรอต่อไปเห็ดกรอบคั่วพริกค่ะ น่ากินมาก อืมอืมชอบอันนี้อุ้ยตั้งแต่กินมาสี่ตัวอันนี้อร่อยสุดอืมอันสุดท้ายน้ำพริกลงเรือตาป้าแว่นค่ะอืมชื่อน่ารักจังเลยอุ้ยทุกคน อร่อยแต่ว่ามันมันไม่ค่อยลาวอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ปื้มแต่ว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะในห้าตัวนี้ทุกคนชอบตัวไหนสุดคะอันนี้ แต่รู้สึกว่ากินแล้วมันมันว้าวอ่ะหืมจ้างได้นะคะอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนคะในน้ำพริกห้าแบรนด์เนี้ยใครเคยกินแล้วชอบแบบไหนช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะหรือมีน้ำพริกแบบไหนแนะนำอีกคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะขอบคุณค่ะหรือถ้าลูกค้าน้ำพริกจะจ้างจ้างได้นะคะบ้านเรากินแซ่บมากค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลย